อย่างเงี้ย
โอ้โหอะไรออกมาบ้างเนี่ย เต็มไปหมดเลย
เอฟเฟกต์เพียบอ่ะ buff เพียบอ่ะ
ว้าวสุดยอด
ลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
โอ้ยป่านนี้เจ้ามังกรนี่ร้องไห้เงๆกลับบ้านแล้วนะ
สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะเล่นมาเพิ่มหัวใจในหลอดเลือดของเรากันอีกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมา challenge เมื่อเราสามารถ craft หัวใจแปลกๆจากใน Minecraft มาใส่แทนเลือดได้ จะมีหัวใจอะไรกันบ้างถ้างั้นเราเข้าไปเล่นกันเลย แล้วก็เกิดมาตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีหัวใจอยู่แค่3ดวงนะคะ หรือว่ามีเลือดอยู่แค่3ดวงเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนิดนึงค่ะก่อนอื่นตอนแรกเนี่ยจะต้องไปตัดไม้ก่อนเนาะ ซึ่งใน map นี้นะคะ หรือว่าใน mod เนี้ยมันก็จะมีหัวใจเยอะแยะให้เราได้เลือก craft ค่ะ และแต่ละหัวใจเนี่ยมันก็จะแปลกๆทั้งนั้นเลยเนาะ มันจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะคะ
แต่ระหว่างนี้ตอนเดินๆอยู่ต้องระวังอย่าสะดุดขาตัวเองนะ
ถ้าสะดุดขาตัวเองล้มก็เกือบตายเลยนะ
นาทีมตุ้ยเลยนะบอกเลย
อันนี้เขายังปราณีนะให้มาตั้ง3ดวงอ่ะ ปกติที่เราเคยเล่นใน Data Pack อ่ะมันจะมีแค่ดวงเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้มา3ดวงเลยเราแต่สภาพไม้เป็น stick กับบล็อกไม้นะคะ เราก็เปลี่ยนอุปกรณ์ให้กลายเป็นหินเลยดีกว่าค่ะ เป็นพวก pickaxe หินแล้วก็ขวานหินแล้วก็ดาบหินไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาเสบียงอาหารกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องการเนี่ยก็คือจะเป็นพวกบล็อกทรายนะคะ แล้วก็พวกบล็อกดินค่ะ แล้วก็พวกแร่ copper แล้วก็แร่เหล็กนะคะ ที่แบบว่าเราสามารถจะหาได้ง่ายๆก่อนนะเนาะ เราจะได้มารีบเพิ่มเลือดหัวใจของเราให้โดยเร็วนะ
แต่ก่อนอื่นนะเราต้องรีบหาทรายเยอะๆกันนะเพราะเราต้องเผาทำเป็นกระจกด้วย
ใช่ เพราะว่าหัวใจที่เราจะ craft เนี่ยต้องใช้บางอย่างนะคะ ที่ทำจากทรายแล้วก็มาเผาเป็นกระจกกันนะเนาะ แต่ว่าก็ยังใช้น้อยกว่าจะพวกแร่นะ พวกแร่เนี่ยจะใช้ craft หัวใจเยอะกว่านะคะ แล้วก็พวกที่ได้จากของที่ drop จากม็อบอ่ะ มันก็จะมา craft หัวใจเยอะกว่านะ
วินั่นไงหมู่บ้านทางขวาเดี๋ยวไปแวะหมู่บ้านกันดีกว่าเนาะ
เราต้องค่อยๆฟาร์มของไปก่อนเท่าที่เราจะฟาร์มได้ก่อนนะ
เฮ้ยเจอคุณโกเรมด้วยเสร็จแน่
ตอนนี้เราหาทรายก่อน เพราะว่าในหมู่บ้านน่ะมันก็จะมีของหลายอย่างให้เราเก็บนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือว่าเสบียงอาหารแล้วก็พวกโกเลมนะคะ ที่เราต้องการเหล็กจากมันเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้เตียงมาแล้ว เราห้ามตายนะตอนเนี้ย
ระวังนะอ้อมโดนซัดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะ
โอ้ยดูดิมันตายง่ายดายมากเลยนะเดี๋ยวเราต้องแบบว่าระวังตัวหน่อยนะโกเลมยังไงยังไงก็ต้องขอเหล็กจากนายอยู่ดีนั่นแหละ ยังไงนายก็ต้อง drop มาให้นะ มัน drop อยู่แล้วล่ะแต่มันสู้มันสู้ <laughs> โอเคได้เหล็กมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ craft พอหรือเปล่านะ มันใช้เยอะเหมือนกันละเหล็กอะ craft หัวใจสักดวงหนึ่งอะนะ เป็นหัวใจเหล็กอะนะ เราได้มา5แท่งเนาะ ไม่พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำ pickaxe เหล็กด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปหา copper กันต่อก่อน อันนี้ทำหัวใจ copper ก็ได้นะ แต่ว่าต้องมีแร่ copper กันนะคะ ซึ่งแร่ copper เนี่ยมันก็หาได้ง่ายดายมากเลยแหละ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เผากระจกทิ้งเวลาแล้วก็เผาแร่ copper ทิ้งไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มมา craft หัวใจดวงแรกของเรากันดีกว่า เราจะมีเลือดหัวใจดวงต่อไปของเรากันแล้ว เราจะใช้เป็นแท่ง copper นะคะ แล้วก็กระจกค่ะ craft ออกมาแบบนี้เราก็จะได้เป็น copper heart ค่ะ
ว้าวขอด้วยขอด้วย
หัวใจแร่ copper จะให้อะไรกับเราพี่เคนลองใส่เลย
ไหนลองดูสิ
ถือไว้แบบนี้แล้วก็คลิกขวาใส่เข้าไปเลย
ด้วยรักและห่วงใยจากคอปเปอร์
เฮ้ยพี่เคนเขาจะฟันแรงขึ้นเนอะแล้วก็ถ้าแบบว่าเราโดน damage เนี่ยก็จะมีฟ้าผ่ารอบตัวเรานะ
ว้าวอันนี้เจ๋ง
ซึ่งเราก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าคนรอบข้างนี่น่าจะโดนฟ้าผ่าเนาะ แล้วก็ Lightning Rod ค่ะ เรา craft Lightning Rod มาก่อนเนาะ แล้วก็เอา craft เป็นหัวใจ Thunder ค่ะ Thunder Heart นะคะ
ทำอะไรได้อ่ะ
แล้วก็ลองใส่ดูไง
มาลองทุบดี
เพราะว่ามันต้องแบบเสกฟ้าผ่าแน่ๆเลยอะแต่ว่าเราต้องโดน damage ก่อนนะ
นี่แน่นี่แน่
ทำไมเห็นอะไรเกิดขึ้นเลยอีกทีป่ะอีกทีอีกทีอ๋อ
ก็สงสัยมีกับม็อบมั้ง ต้องลองกับม็อบแหละ
ต้องลองกับม็อบใช่ไหมเดี๋ยวกันละกัน ตอนนี้เรา craft หัวใจดินก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยของเรานะ เพราะว่าตอนนี้เลือดเรายังน้อยอยู่ โอเคเราได้หัวใจดินมาแล้วแหละ เอาละอาจจะมาลองใส่ดู หัวใจดินเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราโดน damage เราก็จะมี speed วิ่งเร็วขึ้นนะคะเอาพี่เคนตีเขาเราเขาก็จะวิ่งไวเท่าแบบว่าเขาโดน
ว้าว
damage อะนะ
สุดยอดไปเลยโอ้โหวิ่งฉิววิ่งฉิวเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราเอาขนแกะนะคะ เอาเข้าไป craft กระจกค่ะ เราจะได้หัวใจวูมาค่ะ หรือว่าหัวใจขนแกะมาเนาะ เราลองใส่ดูนะเฮ้ยต้องโดน damage ก่อน ตีเขาหน่อยดิเฮ้ย พายุหมุน
โอ้โหนั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขนแกะเหรอ
ว้าวสุดยอดเลยไม่รู้เกี่ยวกันยังไง
มันมีพายุออกมา มันน่าจะเป็น thunder มากกว่า แต่มันไม่ใช่
<laughs> น่าดิ
มันคือขนแกะ <laughs> แล้วก็เลือดหัวใจที่เรา craft มาได้เนี่ย ถ้าแบบเราตายนะคะ หัวใจมันจะหายหมดเลยเนาะมันก็แบบว่าเราจะต้องมา
โอ้ยต้องระวังนะ
craft ใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราห้ามตายนะคะ โอเคเราตอนนี้เราค่อยๆลงมาในถ้ำแล้วนะ เราจะมาหาเหล็กเพิ่มค่ะ เราต้องการเหล็กเพิ่มเพราะว่าเราจะ craft หัวใจเหล็กกันต่อเลยเนาะ
อุ้ยนี่ไงเต็มเลยอุ้ยโชคดีจุง
มันมีหัวใจแปลกๆอีกเยอะเลยนะ แต่ว่าของที่จะได้จะ drop จากม็อบนะคะ หัวใจน่ารักน่ารักก็มีนะ แล้วมันก็ให้เอฟเฟกต์หรือว่า buff แปลกๆกับเราด้วยค่ะ ตอนนี้เราเผาเหล็กไว้ก่อนนะ เรากะว่าจะทำหัวใจเหล็กด้วยนะคะ ตอนนี้ได้หัวใจเหล็กมาแล้ว iron heart เอาเร็วพี่เคนปึ๊บวิลองใส่แล้วหัวใจเหล็ก
เฮ้ยขอลองทุบได้ป่ะ
เอออย่าทุบอย่าทุบพี่เคนไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยว golem ออกมา
ตัวเย่เลยนะ
ใช่ตุยเลยนะ ตอนนี้ขุดเหล็กมาได้ครบเยอะแล้วเนาะ มาครับเป็นชุดเกราะเหล็กก่อนละกัน กันตายนะ ถ้าตายมันจะแบบว่าหัวใจหายหมดเลยล่ะ ที่ครับมาก็หมดกันเลยนะ
โอ้ไม่สิ้นหวังแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องรีบทำชุดเกราะกระดับเหล็กไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวพี่เคนครับชุดเกราะเหล็กได้เลยนะ ของเขามีเหล็กเหลือเยอะแยะแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองหัวใจเหล็กกันนะคะ ว่ามันแบบสร้าง golem ออกมาได้จริง ๆ หรือเปล่าเนาะ
ไปทางไหนดีอ่ะ
เขาว่าต้องลงลึกกว่านี้นะ ทางนี้ไม่น่าจะได้ของอ่ะ เผื่อว่าจะเจอเพชรด้วยแหละ แล้วก็ต้องการ lapis ด้วยเนาะ
โอ้ยแต่ระวังนะเจอ creeper มาชาร์จข้างหลังนี่ตู้เย่เลยนะบอกเลย
เฮ้ยเรากำลังจะทดสอบหัวใจเหล็กไม่ใช่หรอ
อะไรข้างล่างน่ะ
อะไรมีอะไรข้างล่างเหรอ
นี่อ้อมเห็นปะสีม่วงๆใต้น้ำน่ะ
อ๋อมี amethyst เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวกำลังไป
ลองดูดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาลองไปดูดิ ใช่เปล่าใช่เปล่า พี่เคนจะหลอกให้เขาจมน้ำตายปะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นแผนการเลยไม่ใช่แล้ว เห็นจริงๆเห็นป้าน่ะลุงๆสีม่วงๆน่ะ
คิดดังไปหน่อยอะเปล่าเดี๋ยวเขายังไม่เจอเลยเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังงมนะกำลังงมลงไปอยู่ เดี๋ยวตรงนี้เหรอเอ้ยใช่จริงๆด้วยนั่นเป็นถ้ำ amethyst พี่เคน
ว้าวโชคดีจุง
แต่ว่าจะตอกได้สักกี่ดอกเนี่ยมันก็ได้หลายดอกอยู่นะเพราะว่ามันก็จะมีดอกใหญ่ๆอยู่นะแต่ว่าเราเอาไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกเอาพอครับหัวใจ amethyst ได้ก็พอแหละ
เอามาเผื่อพี่เคนด้วย
ได้ครบแล้ว12อันก็พอแล้วเดี๋ยวเราไป craft หัวใจ amethyst กันต่อกันเลยเนาะเดี๋ยวเราต้องหาที่สงบสงบ craft ของกันก่อนเพราะว่านะเราไม่ได้ตายพวกม็อบอะเพราะว่าจะตายด้วยว่าหินงอกหินย้อยมันหล่นใส่หัวนะ
พี่เคนก็ว่างั้นแหละ
เจอแมงมุมแล้วนี่ไงหัวใจเหล็ก <laughs> มันก็จะเสก golem มาออกมาช่วยเราโจมตีเนาะถ้าแบบว่าเราโดน damage จากพวกม็อบอะนะ
ว้าวยังโหด
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปต้องทำหัวใจ amethyst ต่อนะเราต้องใช้ดอก amethyst นะคะทั้งหมดก็อย่างละ5ชิ้นเนาะเอามา craft กับกระจกค่ะเราจะได้หัวใจ amethyst มาค่ะซึ่งหัวใจ amethyst นะคะมันน่าจะมี buff อะไรแปลกๆก็แหละต้องไปลองกับพวกม็อบเนาะเราต้องโดน damage จากม็อบก่อนนะคะเฮ้ยกำลังอยากได้หัวใจอย่างนี้อยู่พอดีเลยจริงๆมันมีแบบหัวใจจากพวกม็อบพวกสัตว์เนี่ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาของที่ drop จากมันก่อนเนาะเฮ้ยนี่ไงพี่เคนดูดิโอ้ถ้าเราโดน
โอ้โห
damage นี่มันจะกระจายดอก amethyst ออกมาให้
มันเป็นดอกเลยอ่ะอุ้ยสวยจุง
ใช่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเป็น golem แล้วก็สุดยอดเลยแหละ
โอ้โหยังโหด
แต่ว่าใช้ไม่ได้ผลกับ creeper นะอุ้ยอย่าเพิ่งระเบิดอยากได้กำมะถันของ creeper
เพราะว่า creeper มาระเบิดตุ้มเดียวไม่ทันใช้หัวใจนะตายตุ้ยเย่
นี่ไงเราเจอ lapis ละเราสามารถเอา lapis เนี่ยมา craft เป็นหัวใจได้ด้วยเนาะเมื่อกี้เราก็สามารถเอาผลผลิตจาก creeper ที่เป็นพวกผงกำมะถันเนี่ยเอามา craft เป็นหัวใจ creeper ได้นะมันน่าจะมีความสามารถในการระเบิดได้เหมือน creeper ถ้าเราโดน damage อะเนาะเราต้องการกระดูกเอามาทำหัวใจน้องหมาป่าได้ละเขาได้กระดูกมาแล้วเพราะว่าคุณ golem ช่วยเขาไว้
ว้าวชีวิตดีดี
เดี๋ยวเราค่อยมา craft หัวใจของน้องหมากันต่อเนาะโอเคเราค่อยๆเก็บวัตถุดิบทรัพยากรไปก่อนละกันตอนนี้ก็เอา lapis นะคะเอาเข้าไป craft 5อันแล้วใส่กระจกลงไปค่ะจะได้หัวใจ lapis มาค่ะ lapis heart เนาะแล้วก็พี่เคนขอขนแกะหน่อย
ของแกอันเนี่ยไปมีอันนึงพอดีเลย
แล้วเอาขนแกะเอาเข้าไป craft 5ชิ้นนะคะแล้วตรงกลางเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นกระดูกนะคะเราก็จะได้หัวใจน้องหมาป่ามาค่ะหรือว่า wolf heart มานะคะเดี๋ยวให้มาใส่เนาะแล้วก็ทดลองไปทีละอันนะแล้วมันใส่ได้หลายชั้นด้วยแหละนี่เราใส่หัวใจ lapis กันเลย
ไปหาหนูทดลองกันดีกว่าใครจะเป็นเหยื่อผู้โชคดีนะ
เขาบอกว่าหัวใจ lapis เนี่ยมันก็จะมี buff พิษให้เรานะคะถ้าเราโดน damage อันเนี้ยเห็นปะ
โอ้โหนั่นมันปลานหมอกก็เปล่าเนี่ย
มันก็จะติดพิษ lapis ของเรา
ว้าวสุดยอด
นี่ดูดิ
ไม่มีเอฟเฟกต์ฟันด้วยเหรอ
ใช่มีเอฟเฟกต์ฟันด้วยมันจะติดพิษฟันของเราด้วย
โอ้โหนี่มันปราณหมอกกระบวนท่าที่หนึ่งชัดๆเลย
อันนี้สวย อันนี้สวย แล้วก็ต่อไปค่ะ หัวใจน้องหมาป่านี้ก็โหดนะ ถ้าเราใส่แล้วก็ถ้าเราโดนโจมตีค่ะ หรือว่ามี damage แล้วก็น้องหมาป่าก็จะออกมาช่วยเราค่ะ
ไหนลองดูดีเป็นไงมั่งอ่ะ
มาทั้งซอมบี้ทั้ง skeleton เลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้วโอ้โห
โอ้ยออกมากี่ตัว5ตัว4ตัว
มาเป็นฝูงเลยเหรอ
ใช่น้องมาช่วยกัดแป๊บนึงก็เดี๋ยวน้องก็จะหายไปนะ
ว้าวอุ้ยเจ๋งอ่ะ
หัวใจนี้ก็โกงดีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองอีกตัวดิเฮ้ย slime กำลังอยากได้ slime ball อยู่พอดีเลย
อย่างนี้ต้องลุมนั่นไงโอ้ย
ออกมาช่วยกันเยอะแยะเลย เฮ้ยคือดีคือดีอ่ะ
ไม่ได้มีแค่น้องหมานะมีโกเลมด้วยนะ
เอ้ยโอ้ slime ball พอดีเลยไม่ต้องไปหา slime ball อ่ะอยู่แถวนี้ก็มีอ่ะ
ดูดิมันต้องฟันให้เมื่อยตุ้มเลยอ่ะน้องๆออกมาช่วยเราหมดเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเรา craft หัวใจ slime ball กันต่อเลยก็ยังได้นะ เราต้องเอา slime ball นะคะ5ชิ้นค่ะ เอาเข้าไป craft กับกระจกแบบนี้นะคะ จะได้หัวใจ slime มาค่ะ หัวใจ slime ถ้าเราใส่แล้วเนี่ย เราจะสามารถยิง slime ball ออกมาได้เนาะ โอเค ลองใส่ดิ ลองดิว่าเราจะยิง slime ball มาได้ปะถ้าเราโดน damage นะเดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อทดลองกันก่อนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเฮ้ยนี่ไงซอมบี้
นั่นไงเจอผู้โชคดีแล้ว
แกช่วยกัดฉันหน่อยมาเร็วโอ้ creeper ก็มา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอตั้งค่าก่อนเลยนี่ไง
อุ้ยยิงอะไรไปด้วยอ่ะ
ยิงพิษ slime ball มันก็จะติด slow ใช่ปะ
ว้าว อุ้ยดูดิ creeper เลยไม่ได้เลย
เออมันติด slow ใช่ใช่เฮ้ยคือดีอ่ะมันติดพิษ slow ของเราอ่ะ
อุ้ยยังโหด
นี่ก็โกงดีนะ เนื้อเน่าเนี่ยเอาไป craft หัวใจได้นะ
อีอ้อมจะกินอะไรเน่าๆอ่ะ
ผมปะล่ะ เราใช้เนื้อเน่า6ชิ้นนะคะ แล้วก็ไป craft กระจกแบบนี้ค่ะ เราจะได้ zombie heart มานะคะ
น่ากลัวอ้อมเลย
อันนี้มันก็จะทำให้เราหิวยากขึ้นเนาะหรือแบบแทบจะไม่หิวเลยอะโอเค มันช่วยได้เยอะแหละเรื่องหิวนะ ประหยัดของกินไปได้เยอะเลย เฮ้ยนี่ไง
โอ้โหดูดิมีเอฟเฟกต์ที่พื้นด้วย
หลอดหิวไม่หิวเลยอ่ะ ดูดิ
ว้าอย่างเท่
เอ้ยดีอะดีอะแต่ว่ามันอยู่ได้แป๊บเดียวอะเนาะเฮ้ยนี่น้องหมามาช่วยกัดใหญ่เลยอุ้ยดีจังเลยอะไม่เปลืองแรงเราเลยนะเออดีดีดีตอนนี้หัวใจเราก็เยอะขึ้นแล้วล่ะ
โอ้โหไม่กล้ามีเรื่องกับอ้อมเลยนะ
และตอนนี้ค่ะ เราแบบว่าไม่สามารถไปหาของที่ drop ได้ตาม biome ต่างๆอะเนาะเราเลยหยิบหัวใจออกมาเลยละกัน เราเริ่มจากหัวใจ Creeper Heart กันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู้กับมังกรนะเนาะหัวใจ Creeper Heart เนี่ย ถ้าเราโดน damage เราก็จะระเบิดได้นะคะ ระเบิดรอบตัวเหมือน Creeper เนาะนี่แล้วก็อันต่อไปค่ะจะเป็นหัวใจ Warden ค่ะ มันน่าจะยิงคลื่นเสียงได้เหมือน Warden หรือเปล่านะ แต่ว่าต้องโดน damage ก่อนเนาะเราจะมาลองใส่กันค่ะ
หรือว่าอ้อมจะกลายร่างเป็น Warden น่ะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก มันก็แค่ได้ความสามารถของ Warden เข้ามาเท่านั้นแหละ
หน้าตากลายเป็น Warden เลยนะ
ลองฟันเขาดินี่ไง
อุ้ยมีเสียงคำรามด้วยโอ้ตกใจหมดเลย
นี่เราจะได้ความสามารถของ Warden มานะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นหัวใจ Bee Heart ค่ะ หรือว่าหัวใจของผึ้งอะเนาะลองใส่ดูนะ พอเราโดน damage เนี่ยน้องผึ้งก็จะออกมาต่อยนะคะ
ว้าว แต่มันไม่ต่อยพี่เคนนะอ้าวอ้อมเดี๋ยว
เอ้ยบินได้ด้วย บินได้แป๊บนึงแล้วมี slow flying ด้วยนะ
กลับมากัน
เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดี เพราะว่ามันบินได้ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นหัวใจ Enchant Golden Apple นะคะ เราลองกินเข้าไปดิเอ้ยเราก็จะเปลี่ยนหัวใจทั้งหมดของเราอ่ะ เป็นหัวใจทองคำหมดเลย แล้วก็เพิ่มชั้นหัวใจหลอดเลือดให้เราด้วย
อุ้ยยังโหด
แต่ว่ามันจะอยู่แค่ไม่กี่วินาทีนะคะ มันก็จะกลับสู่สภาพเดิมเนาะ
อย่างนี้ไม่มีวันตายนะเนี่ยกับอมตะแน่
ใช่ มันก็จะถึกทนไม่ตายนะโดนตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายเหมาะกับการไปสู้กับมังกรมากเลยแหละดูดิ แต่ว่ามันอยู่ได้แป๊บเดียวเนี่ย แล้วมันก็จะ cooldown อะนะ แล้วก็หัวใจต่อไปค่ะจะเป็น Lucky Block Heart ค่ะ ถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว แล้วถ้าเราโดน damage แล้วก็มันก็จะ drop เป็นพวกของดีๆ มาให้เราเยอะแยะเลยค่ะ รวมทั้ง Netherite ด้วยนะ
สุดยอดเลยอะคราวนี้เราก็จะกลายเป็นเศรษฐีแล้ว
เราจะมี Netherite ใช้แล้วแหละ นี่ไง
ว้าว
drop Netherite มาด้วย drop ทองคำมาด้วย แล้ว diamond ด้วยนะ
อย่างนี้ต้องซัดอ้อมจนกว่าเราจะได้ชุดเกราะครบนะ
เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเรา craft หัวใจได้แบบหัวใจ lucky block อะเราก็สบายเรื่องแรกไปเลยนะ เพราะว่ามันให้ถึง Netherite เลยแหละ โอเคเราเก็บไปก่อนเพราะว่ามันมีหัวใจ Netherite ด้วยนะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มที่หัวใจ Shulker Heart กันก่อน หัวใจ Shulker Heart เนี่ยต้องใช้ชิ้นส่วนของ shulker box craft นะคะ ซึ่งต้องไปโลก The End ใช่ไหมอันนี้เราหยิบมาเลยละกัน ถ้าเราโดนม็อบโจมตีแล้วก็เราก็จะมี skill ค่ะ เราสามารถ
โอ้ยยิงรัวๆ
ยิงลูกบอล shulker box นะคะ ใส่ม็อบได้เลย
ไปแล้ว <laughs> น่าสงสารจุง
แล้วมันก็จะตกลงมาตายนะ แล้วก็หัวใจอันต่อไปของเราค่ะ Nether Star นะคะ หัวใจ Nether Star เนี่ย ถ้าแบบเราโดน damage มันก็จะมีแบบประกายฟุ้งฟิ้งเหมือนแบบ star หรือว่าดวงดาวนะคะโจมตีม็อบอะเนาะ
อุ้ยแล้วก็ระเบิดด้วยเหรอ
ใช่
ว้าว
มันจะโดน damage ตายนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากสักเท่าไหร่นะ ประมาณ 2-3 ทีถึงจะตายอะเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Ice Heart ค่ะ ก็จะเป็นหัวใจน้ำแข็งนะคะ ซึ่งหัวใจน้ำแข็งเนี่ย มันน่าจะให้ buff ติด stun น้ำแข็งนะคะ เวลาแบบเราโดน damage อะเนาะเอาลองใส่ละ นี่ไงจะพวกม็อบที่มาโจมตีเรามันก็จะติดน้ำแข็งนะคะ แล้วเราก็จะฟันฟรีเลยนะ เฮ้ยดูดี แต่ว่ามันจะติดแค่ชั่วขณะแล้วมันจะเหมือนจะมีแบบเอฟเฟกต์น้ำแข็งอะปลิวๆรอบๆตัวเราอะใช่
เป็นพายุหิมะเลยดูสิ
เอฟเฟกต์มันสวยด้วยเนาะ ต่อไปจะเป็น Ethereal Heart นะคะ น่าจะเป็นเวลหรือเปล่าอะเลเวลหัวใจเลเวลอะไรประมาณเนี้ย เราลองใส่ดูเนาะ แค่เราโดน damage จากม็อบเราก็ได้เลเวลนะ
โอ้โหสุดยอด
เพราะเอาไป enchant ของได้สบายบือเลยอะอ๋ออันนี้ดีแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นหัวใจ Netherite ค่ะ หัวใจอันนี้นะต้องถึกทนมากๆเลยล่ะ ดูดิ ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วอ่ะ ต่อให้เราโดนตีเท่าไหร่นะ ก็บ่ยั่นเลยแหละแทบไม่สึกหรอเลยนะ
อันนี้เป็นคนใจดำนะ
เอามาเลยมาเลย นี่ไงล่ะโอ้ยถึกถึกแล้วก็จะมี buff แบบฟันแรงมีเกราะป้องกันแล้วก็กันไฟนะดูดิ เราใช้มือต่อยมันทีเดียวมันตายเลยอ่ะ
ว้าวบัฟโหดมาก
โอ้สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นหัวใจ phantom นะคะ ใจ phantom นี่เราจะบินได้เหมือน phantom หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูกันเนาะหลังจากลองใส่ไปแล้ว เราจะต้องลองโดน damage ดูนะฟึบเราก็จะมี skill ขึ้นมาแบบ slow falling อะเนาะ แบบบินได้เหมือน phantom อะนะ ได้ชั่วคราวนะคะ
เอาเฮ้ย ไปแล้ว
แล้วมี slow falling ด้วยเพราะว่าอันนี้แบบก็ใช้ได้นะ แต่ว่าน้องผึ้งน่าจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วก็จะเป็น Poison Heart ค่ะ ก็จะเป็นหัวใจติดพิษค่ะ หรือว่าหัวใจพิษนะเนาะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเราโดน damage แล้วก็จะปล่อยพิษรอบตัวได้ค่ะ อยากให้ม็อบมันติดพิษนะ นี่ไง ม็อบมันติดพิษละ ติดพิษเรื่อยๆเลยนะ ที่มันโดนเราโจมตีอะเนาะ เฮ้ยดูดิ ไม่ต้องฟันให้เปลืองแรงเลยอะปล่อยให้มันติดพิษจนกว่ามันจะตายอะนะ
ว้าวสุดยอด
นี่แล้วก็ต่อยมันทีเดียวมันก็ตายแล้วโหน่าชงฉัน <laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็นหัวใจ Obsidian Heart ค่ะ หัวใจ Obsidian นี่ก็ใช้ Obsidian เนี่ยในการ craft อะเนาะ มันก็จะเพิ่มความถึกให้เรา เราก็มีแบบ damage Obsidian นะคะ เป็นวงแหวนวงกว้างอะเนาะเฮ้ยนี่คือดีเหมือนกันนะ Obsidian นะเออก็ใช้ได้นะ มีกันไฟด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นหัวใจ Wither Heart นะคะ มันน่าจะยิงหัวระเบิดแบบ Wither ออกมาได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราโดน damage อะนะนี่ไง
เฮ้ยมีหลายหัว
ยิงหัว Wither มาได้ด้วยถ้าเราโดน damage อะนะเหมาะกันไปสู้กับมังกรเลยนะ
อ๋อเป็นคนสามหัวสี่หัว
แล้วเราจะเอาหัวใจพวกนี้ไปสู้กับมังกรกันนะ โอเคเรามาถึงหัวใจ TNT Heart นะคะ โอเคเดี๋ยวเราลองใส่ดิ นี่ถ้าเราโดน damage นะคะ มันก็จะ
โอ้โหบลึ้มเลย
delay นิดนึงเนาะ มันก็จะมีระเบิด TNT ออกมาค่ะ ต่อไปเป็นหัวใจ Ender ค่ะ หัวใจ Ender เนี่ย ถ้าเราโดนโจมตีนะคะ มันก็จะ spawn เนี่ย Ender Pearl มาให้เราเนี่ยแบบว่า warp ได้ teleport ได้อะเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมตัวไปมังกรเลยเนาะ เราจะลองเอาหัวใจทั้งหมดที่เรามีเนี่ย เอาไปสู้กับมังกรดูนะคะ โอเค มาเลยพี่เคน รู้ๆกันอยู่ว่าต้องแบบใช้หัวใจสู้กับมังกรนะนะ
โอ้ยป่านนี้เจ้ามังกรนี่ร้องไห้เงๆกลับบ้านแล้วนะ
เราจะไม่ทำลายคริสตัลมังกรนะ ดูซิว่าเราจะสู้มันไหวหรือเปล่า ปล่อยให้มันไปฮิวเลือดกันเลย
มาแล้วเจ้ามังกรตัวน้อย
เดี๋ยวเราต้องเก็บลมหายใจมังกรด้วยนะ เพราะว่าลมหายใจมังกรมันเอาไป craft หัวใจมังกรได้นะคะ โอเค ได้จังหวะแล้ว เราต้องเก็บก่อน เอาหลายขวดเหมือนกันนะ
มาเด้
ให้มังกรลงแล้วพี่เคนฟันเลย ลองดูดิ ถ้าแบบว่าเราใช้หัวใจที่เรามีล่ะ จัดการมันจะเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยเขาอยากแบบต่อยมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอะไรออกมาบ้างเนี่ย เต็มไปหมดเลย
เอฟเฟกต์เพียบอ่ะ buff เพียบอ่ะ
ว้าวสุดยอด
อยากใช้หัวใจ netherite ต่อยมันดูมันเป็นไงมั่งอ่ะ ลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว เอาเลยพี่เคนต่อเลยต่อเลย
เอานะเอาเฮ้ย
เอามันตายแล้วสองทีตายเลยเหรอ
ทำไม ตายเลย
เฮ้ยมันบินลงมาสองทีตายเลยเหรอ Enderman ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ
เป็นวันพันแมนปะเนี่ย
เพราะเวลา Enderman มาตีเราอ่ะ golem กับหมาป่าก็จะมาช่วยเราสู้นะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยตุเย่แล้ว
โอ้สบายเนาะโอ้เป็นหัวใจที่โกงสบายมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวใส่ลมหายใจมังกรลงไป 6 อันนะคะแล้วตามด้วยกระจกเนาะ เราจะได้ Dragon Heart มาค่ะ เจ้า Dragon Heart เนี่ยเดี๋ยวเราลองใส่ดูเนาะ มันก็จะเปลี่ยนหัวใจของเราทั้งหมดค่ะ ให้กลายเป็นหัวใจมังกรถ้าเราโดน damage นะ แล้วก็เพิ่มหัวใจให้เราค่ะ เราก็จะมี slow falling ค่ะ แล้วเราก็จะถึกอึดทนมากขึ้น เพราะว่าเรามีหัวใจมังกรหลอดเลือดมังกรเนี่ยถึง 6 ชั้นด้วยกันเนาะ
สุดยอดเลยตายให้มันรู้ไป
ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น mod craft หัวใจแปลกๆใน Minecraft ไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งนี่นะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ไปแล้วล่ะ bye จ้า
บ๊ายบาย